เส้นทางสู่ความสำเร็จในการปลูกทุเรียน เทคนิค และวิธีการดูแลที่ยั่งยืน การปลูกทุเรียนอย่างละเอียดประกอบด้วยขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ เตรียมพื้นที่ปลูก เลือกพื้นที่ที่มีลักษณะดินร่วนปนทราย หรือดินร่วนปนโคลนปรับปรุงดิน โดยเพิ่มปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเพื่อช่วยให้ดินร่วนซุยและระบายน้ำได้ดี เลือกพันธุ์ทุเรียนที่มีคุณภาพ เลือกพันธุ์ทุเรียนที่มีความต้านทานต่อโรค และแมลงนิยมปลูกพันธุ์ที่มีชื่อเสียงเช่นทุเรียนหมอนทองหรือทุเรียนกระดุม เตรียมต้นกล้าทุเรียน ซื้อต้นกล้าทุเรียนที่มีคุณภาพ ต้นกล้าควรสูงประมาณ 60-100 เซนติเมตร มีใบสุขภาพดีไม่มีโรค และแมลงนำต้นกล้าไปปลูกในแปลงที่เตรียมไว้ การปลูก ขุดหลุมปลูกกว้าง 60 x 60 x 60 เซนติเมตร ห่างกัน 8 ถึง 12 เมตร สำหรับแต่ละต้นตักดินในหลุมปลูกผสมกับปุ๋ยหมัก และปุ๋ยคอกแล้วนำต้นกล้าทุเรียนลงไปปลูกในหลุม รดน้ำและใส่ปุ๋ย หลังจากปลูกทุเรียนเรียบร้อยแล้ว ควรรดน้ำต้นทุเรียนอย่างสม่ำเสมอประมาณ 3-5 วันครั้งในช่วงแรก และเพิ่มเป็น 7-10 วันครั้งเมื่อต้นทุเรียนโตขึ้นหลังจาก 2-3 เดือนควรใส่ปุ๋ยเคมี 161616 หรือ 151515 ปริมาณ 200300 กรัมต่อต้น และใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักประมาณ 5-10 กิโลกรัมต่อต้น ตัดแต่งกิ่ง ควรตัดแต่งกิ่งที่ไม่สมบูรณ์หรือกิ่งที่โตในทิศทางไม่ดีเพื่อป้องกันโรคและแมลง พร้อมทั้งส่งเสริมการโตของต้นทุเรียนให้สมบูรณ์แข็งแรง ควบคุมโรคและแมลง ตรวจสอบอาการของต้นทุเรียนอย่างสม่ำเสมอเมื่อพบอาการผิดปกติ หรือมีแมลงปากกัด ควรพ่นยาป้องกันกำจัดโรคและแมลงตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ให้น้ำสม่ำเสมอ การให้น้ำสำคัญมากสำหรับการปลูกทุเรียน เพราะทุเรียนเป็นพืชที่ชอบความชื้น ควรให้น้ำสม่ำเสมอแต่ไม่ควรให้น้ำมากเกินไปเนื่องจากทุเรียนไม่ชอบน้ำขัง การตรวจต้นทุเรียน ตรวจสอบการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนอย่างสม่ำเสมอให้ความสำคัญกับความแข็งแรงของลำต้นกิ่ง และใบหากพบปัญหาใดๆควรปรับปรุง และดำเนินการให้เร็วที่สุด การเก็บเกี่ยวผลผลิต เมื่อทุเรียนเริ่มติดลูกควรให้ความสำคัญในการดูแลลูกทุเรียนให้สุขภาพดี หลังจากนั้นเมื่อลูกทุเรียนโตเต็มที่และมีวันเหนียว เริ่มหายควรเก็บเกี่ยวลูกทุเรียน โดยใช้เครื่องมือเช่นคีมตัดทุเรียนหรือขั้นตอนอื่นๆ ในการเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ การปลูกทุเรียนนั้นต้องใช้ความใส่ใจและความอดทนในการดูแล หากปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างถูกต้อง และสม่ำเสมอคุณจะสามารถปลูกทุเรียนที่มีคุณภาพ และให้ผลผลิตที่ดีได้ ทั้งนี้อยู่ที่ความสามารถในการจัดการและดูแลของตัวปลูกเองอย่าลืมสืบค้นข้อมูลและข่าวสารเกี่ยวกับทุเรียนเพื่อเพิ่มประสบการณ์และความรู้ในการปลูกทุเรียนนอกจากนี้ควรปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ หรือเกษตรกรที่มีประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และเทคนิคการดูแล การปลูกทุเรียนเป็นการลงทุน ที่มีความคุ้มค่าและมีโอกาสที่จะมีผลตอบแทนสูงอย่างไรก็ตาม ควรให้ความสำคัญกับการวางแผนการปลูก และการจัดการที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการปลูกโดยพิจารณาความเหมาะสมของพื้นที่ การเลือกพันธุ์ที่เหมาะสม และการปรับปรุงดิน เพื่อให้เกิดผลผลิตที่ดีที่สุด สุดท้ายนี้หากคงติดตามข้อมูลและเทคนิค ในการปลูกทุเรียนอย่างต่อเนื่องการปลูกทุเรียนของคุณจะเติบโตอย่างเป็นระบบ และยั่งยืน นอกจากนี้ยังสามารถสร้างรายได้ที่ดีในระยะยาวขอให้คุณประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียน และได้รับผลผลิตที่คุณภาพสูงๆ อย่าลืม ที่จะเปิดเผยความรู้และประสบการณ์ของคุณกับเพื่อนบ้านและเกษตรกรท่านอื่นๆ ในชุมชน ของคุณเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายของเกษตรกรที่ปลูกทุเรียน ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จและความยั่งยืนในการปลูกทุเรียนที่ดีขึ้นอีกขั้น ความสำเร็จในการปลูกทุเรียนไม่ได้ขึ้นอยู่เฉพาะกับความรู้และประสบการณ์ของตัวปลูกเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับความตั้งใจ และความอดทนในการปฏิบัติงานการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม การเรียนรู้จากความผิดพลาด และความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อปรับปรุง และพัฒนากระบวนการปลูก ต่อไปนี้ควรติดตามข้อมูลและนวัตกรรมใหม่ๆ ในวงการเกษตร เพื่อเสริมสร้างความรู้ความสามารถของตัวเองรวม ถึงการร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรมการสัมมนาหรือเยี่ยมชมแปลงปลูกทุเรียนของเกษตรกรท่านอื่นๆ เพื่อเพิ่มความรู้และหาคำแนะนำที่เหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียนของคุณ นอกจากนี้ควรสามารถรับฟังคำติชม และคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ และเพื่อนร่วมวงการเกษตร เพื่อนำไปปรับปรุง และพัฒนาตัวเอง ให้เป็นเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนการสร้างเครือข่ายที่ด